สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามัคคุเทศก์น้อยจะพามาชมความสวยงามของหาดทรายลีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนัทสีฟ้า อยู่ชั้นป .สี่ สามเลขที่สิบสามครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพลพัฒน์นาพลจัง เลขที่สิบห้าอยู่ชั้นป .สี่ สามครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพิชาสิงห์โลมิตรเลขที่ ยี่สิบสาม อยู่ป สี่ทับสามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแพรพรรังเมืองเลขที่สามสิบเจ็ดเลขป .สี่ ทับสามค่ะ วันนี้พวกเราจะพามารู้จักสถานที่พักผ่อน ขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพร นั่นก็คือหาดทรายลีครับ
หาดทรายลีมีน้ำทะเลที่ใสสวยงาม มีที่พักและร้านอาหารให้บริการมากมาย
และข้างหลังนี้ก็คือเรือรบหลวงชุมพร เรือตอร์ปิโดที่มีขนาดใหญ่ยาว หกสิบแปด เมตร และกว้าง หก เมตร ก็ตั้งอยู่บนหาดทรายลีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูบนตัวเรือกันนะคะ
ไปกันต่อ
ก็คือประวัติของ อนุสรณ์สถานเรือหลวงชุมพรค่ะ
ไปกันต่อ
และนี่ก็คือปืนตอร์ปิโดที่บอกเมื่อกี้นะคะ
หาดทรายลียังเป็นที่ตั้ง ของพระตำหนักกรมหลวงชุมพร ที่ ชาวชุมพรและชาวไทยนับถืออีกด้วย เดี๋ยวเราจะมาไหว้สักการะกันครับ
ลักษณะภูมิประเทศของหาดทรายลี มีทั้งเนินเขา
แล้วก็มีทั้งน้ำทะเล ถ้ามาที่หาดทรายลี
ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
ทิ้งขยะให้ลงที่นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ